แม่งเกม
โอ้โหนี่คือ
มันต้องสู้ไปด้วยกันไอ้เหี้ยแม่ง
นี่คือเล่นเป็น
ทำไง
ก็คือไม่มี
ก็ทำอย่างนี้ไง
กูนั่งดูเฉยๆไม่ได้อะแม่ง
ทำอะไรไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ไอ้เหี้ยก็คือส่วนเกินส่วนเกินของทีมไอ้สัตว์
เฮ้ย
เหนื่อยไม่โจเหนื่อยไม่เปลี่ยนทีมก็ได้แล้วเปลี่ยนทีมก็ได้แม่งเล่นคนรู้สึกว่าเล่นคนเดียวก็เปลี่ยนแล้วเอากูไปเล่นก็ได้แล้วจะได้เป็นคนเลยกูตายแล้วครับ
อืมโง่มันแม่งก็ไม่มีสมองไอ้แล้วไม่มีเพื่อนช่วย
เอ้า
เหี้ย
อ่ะไอ้เหี้ยมีดีแค่เพื่อนเข้าใจไหม
โอ้ยมันชิปตะเบียนตายโอ้ยตะเบียนเกิน เย้ย
โอ้
โอ้ย
โอ้โห ก็คือที่ที่ แม่งฟุกปะ
ทำไมกูต้องมาแพ้มันวะไอ้เหี้ย
อันนี้ฟุกปะอะไรนี่ฟุกปะ อันนี้ฟุกปะ
ทำไมกูต้องแพ้มันวะไอ้สัส
เอาดิโอ้ยพวก
พวกมึงก็เล่นแบบนักกีฬาดิวะกูจะ
เอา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 
มา
นักกีฬาผมมีหรอกน้ำใจนักกีฬาพวกกูผมมีหรอก
เอา
อ่าตายคู่เลยรอบ
คือไอ้
จังหวะนี้แหละ จังหวะนี้
ควาย
อย่าลืมไปกดอินไว้กับฟิวแล้วถือว่ามานั่งดูไม่ได้เล่นด้วย
สวัสดีท่านผู้ชมครับเรียกผมว่าโจ แล้วคุณอยากจะรู้ไหมว่าเวลา ทู เอ็กซ์ เค โอ มันมาเนี่ยแล้วมีเพื่อนเล่นกัน สี่ วี สี่ เนี่ยคือ สอง สอง นั่นแหละแม่งจะมันแค่ไหนแม่งจะด่ากันยับขนาดไหนแล้วรู้หรือเปล่าครับว่าที่ผมปากหมาเนี่ย เพราะว่ากวนผมแม่งเป็นแบบนี้แหละครับอยู่ตั้งแต่แม่งเล่นฮอนอยู่ตั้งแต่แม่งเกิดมานะครับสังคมมันหล่อหลอมให้ผมกลายเป็นคนตลกโปกฮาอย่างนี้แหละครับผมแต่ย้ำอีกครั้งนะครับผม คลิปที่คุณเห็นเนี่ยเพื่อนผมตอนนั้นถึงไม่ใช่เพื่อนนะครับการที่ผมด่าหรือเพื่อนด่ากันเนี่ยไม่ได้มีเจตนาร้ายต่อกันนะครับผมไม่ได้จริงจังต่อกันโตโตกันแล้วนะครับผมไม่เครียดกันเนาะ ไป ลองไปฟังดู
เล่นเล่นไหวเล่นไหวเล่นไหวโอ้ยตุกโกงตุกโกงเออตุกโกง เล่นเล่น
ไม่ไหวไม่ไหว
อ๋อแล้วก็ลืมอธิบายนะครับผมที่แม่งอุ้ยหรือขำๆกันนะด่ากันขนาดนี้คือมันเหตุมันเกิดจากการที่ว่าตอนต้นเนี่ย อันบักพุ่มกับบักแทนนะครับมันด่ากันนะครับผมมันเล่นเกม fighting แล้วมันด่ากันแล้วแบบว่าแน่จริงมึงออกมาสิมึงหนึ่งหนึ่งกับกูสิอย่าใช้เพื่อนมึงอย่าใช้บักโจนั่นแหละนะครับอย่าให้ผมไปช่วยอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมมันก็ด่ากันอย่างเงี้ยตามปกตินะครับตามภาษาผมอัดได้ไม่ทันตอนแรกแต่ก็รับรองก็มีไม้เด็ดอยู่มันด่ากับผมไหม
ไอ้ได้ ยังมาชินกับระยะตีเอาอีลาเชือก
ไปเลย
อืมโอ้โหมันเร็วมากโอ๊ะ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 โอ้โหพ่อมคอมโบเป็นชุดเหยียบกูอีก โอ้ยคนแบกเลย
เอาไปเอา
อืมอืมอืม เอออะไรไอ้โง่โง่ อ่ะกูหนวดนะกูหนวดนะ
อ๋ออะไรวะอะไร
โอ้
เย็ดเค
โอ้โห
ย่อย
โอ้มาเลยพุ่ม
กดเบรกเข้ามานี่กดเบรกเข้ามานี่เดี๋ยวเราเข้าไปขโมยละ
อืม
กดเบรกเข้ามานี่กดเบรกเข้ามานี่เบรก
เบรกเฮียอะไรอ่ะ
เบรกเข้ามานี่เบรกเข้ามานี่
อืมอืมเบรกเฮียอะไรเบรกเฮียอะไรอืม
โอ้
เฮ้ย
พี่เกินไป
เบรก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  หำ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 ไปไปเปลี่ยนเปลี่ยนไปไปเช่นแม่งเล่นอยู่คนเดียวเลยแม่งเหมือนเล่นคนเดียวไอ้สัตว์ทีมมันอ่ะมี assist แอสซิสต์มีค่าเลย
อ่ะ ไอ้ที่นี่แม่งเล่นตัวเล่นเป็นแล้วพูดมากนะไอ้เหี้
คือไอ้ควาย
มึงกดยิ้มทำไมดิเหี้ยโง่โง่
ตายตายโอ้ยเยอะ เอามากดกดฟิวเนลกูเราลืม
เอาเอาเอาลืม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 ขาดฟังผู้ดีขาดฟัง เอาเอาไปเอาไป
ไอ้ภูมิไปไปออกไป เอาไปภูมิ
พวกมึงก็เล่นแบบนักกีฬาดิวะกู
เอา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 
มีสมาธิ
นักกีฬาผมมีหรอกครับเจนักกีฬาพวกกูผมมีหรอกแม่งผมมีหรอกเจ
เอา เอาเอาเอาโง่โง่เอาทำไงเอา
มีแต่เป็นมีมีแต่ชนะสมถวยนั่นเลย
ผมจะเป็นหรอก อืม
คนแพ้บ่มีสิทธิ์พูดเนี่ย
โอ้
ไอ้เหี้ยละ
โอ้โอ้
เอาโง่
เอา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 โดนฟันมาโอ้ยโอ้ย
โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรอะไรโอ้ควยมีสมองไหมใช่งั้นนะไม่มี
เอ้ย
อืม อุ้ยเหี้ย
เอาเอาเตะนะเตะนะ
โอ้
โอ้ยเป็นชิปตะเบียนตายโอ้ยจะเบียนเกิน เย้ยเฮ้ย
โอ้ย โอ้ย
เออ
โอ้เจ็บเจ็บเจ็บอืมอืมไปเลย
เออ
อันผมเปลี่ยนดิเปลี่ยนดิเจอดิเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนตัวตัวดิวตัว
มาได้มาได้ ปากปาก
ไปเลย
เออ
มันดีปากมันดีเด็กคนเนี้ย
เออเปลี่ยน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 
ปากมันดี
เปลี่ยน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 เอาตัวที่สู้ได้มาน่ะไอตัวที่มันง่ายๆโง่ๆไอเด็กโปกเล่นกันเยอะๆน่ะเอามา
เอาได้เลยได้เลย เอ้ยไม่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 อ้างไม่อ้างไม่อ้างครับไม่อ้างครับไม่อ้างครับไม่อ้างไม่อ้างไม่อ้าง
กูบอกยังเล่นอีจอกไว้แม่ง
ไม่มาเลงดีไม่มาเลงดี
ไปภูมิกูให้มึงไปเจอเพื่อนมึงก่อนเลยไปภูมิไป
ได้เลยโมจิได้เลย
อย่าแพ้นะภูมินะห้ามแพ้นะกันนะ
ไม่มีไม่มี
อ่ะกันไปเลยภูมิออกมา
มันจับกลางอากาศได้ทุกตัวเลยปะ
ได้รู้ตัว
เอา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 
เอ้า เอ้าพุ่มขึ้นเล่นตัวนั้นได้ปะ
เอา ออกมาใหม่ภูมิ โอเคไป
ของทำไมของกูมันขึ้นว่าล็อกวะแม่ง
โอ้ย
มันก็ต้องไปซื้อเอาปลดล็อกเล่น tutorial เสร็จแล้วมันจะปลดล็อกได้
โอ้ยอย่าว่า อ๋อเหรอ
เออปลดล็อกได้อยู่ลองไปปลดล็อกดู
กูว่าอยู่กูเรียน
ไปภูมิไม่มีโอกาสให้มึงแก้ตัวนะ
อยู่ อันเดียว
มาดูมาดู อืมอืม โอ้ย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 
โอ้หิวข้าวไอ้เหี้ย
โอ้ย
โอ้ย โห
โอ้เท่าไหร่แล้วนี่
เป็นแบบวะ
โอ้แดงกูลืมซอยโทษที
อืม
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
อืมเอาเอาแทนแทนทำไงอะเขาเนี่ย
โอ้ โห โอ้
เอา
โหอะไรพวกอ้าวสวยแล้ว
แม่งเกมมันมันต้องสู้ไปด้วยกันไอ้เหี้ยแม่ง
โอ้โห นี่คือ นี่คือเล่นเป็น
ทำไงก็ทำอย่างนี้ไง
กูนั่งดูเฉยไม่ได้อะแม่ง
ทำอะไรไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ไอ้เหี้ยก็คือส่วนเกินอะส่วนเกินของทีมไอ้สัตว์
เฮ้ย
เหนื่อยไม่โจเหนื่อยไม่เปลี่ยนทีมก็ได้นะเปลี่ยนทีมก็ได้นะแม่งเล่นคนรู้สึกว่าเล่นคนเดียวก็เปลี่ยนแล้วเอากูไปเล่นก็ได้แล้วจะได้เป็นคนเลย
อี
เหี้ยมันเหมือนคนเดียวไอ้สัตว์
ยอยมันพูดอย่างนั้นนะภูมินะ ยอยพูดอย่างนั้นนะภูมิ
กูเห็น
กูไม่
ยอย
ผู้นำแล้ว
ยอมแล้วจีกูไม่ยอม
พูดอย่างนั้น ถ้ายอยมันพูดอย่างนั้นได้นะภูมิเพื่อนนะ
กูเห็นผู้นำกูเห็นผู้นำหลังว่าผู้นำหลังแบบโอ้ยกระจอกกระจอกไอ้เหี้ย
กูไม่ยอม
บอกภูมิน้ำลายยืดอะเบจิต้าน้ำลายยืดอะ
เฮ้ย
โอ้ย
เอายาว
เบ
เอาไปเอา
อืมโอ้โง่โง่โง่
ได้ปะวะโอ้ไม่ได้
โอ้โหไม่ได้
เบรกให้เอา เอาภูมิเอาเอาเอาผมมี
อืมอืม เออเออทำไงอะทำไงเขาเนี้ย อืมทำไงเขาเนี้ย เฮ้ยโอ้ยเหี้ยเลยพลาด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบูมตายแล้วนะบูมตายแล้วนะ
เฮ้ยมาได้หรอกมาได้หรอกมาได้หรอก
โอ้
โอ้ย
โอ้โห ก็คือที่ที่ แม่งฟุกปะ
ทำไมกูต้องมาแพ้มันวะ
อันนี้ฟุกปะอันนี้ฟุกปะ อันนี้ฟุกปะ
ทำไมกูต้องแพ้มันวะไอ้สัส
เอาดิ
โอ้
เฮ้ย
กูยังไม่เท่าด้านหลังโอ้กากเกินกากเกิน
อะไรกันเนี่ย
เฮ้ยทำไมเล่นสองหนึ่งกับมันแล้วกูแพ้มันวะไอ้
โอ้โห
ไอ้เหี้ยแม่ง
เหี้ย
ยาว
ยืดนะเป็นที่ตา
พวกมินกับกูไม่ทันเลยเหี้ย
มึงมึงเห็นฟอร์เนอร์ว่าที่มันเล่นสองวีสองอ่ะตอนนี้ไอ้โจฆ่าฆ่าไปหกอ่ะไอ้ภูฆ่าไปศูนย์เลย
เออ
เฮ้ยมึงใจเย็นก่อนมึงให้กูออกมาดีๆก่อน
อ่ะเอาไว้ดีอย่าเพิ่งตีนะ
ให้กูออกมาดีๆก่อนมึงใจเย็นมึงตี
อยากใช้ตัวช่วยไหมไม่ไม่อยาก
อืม
เออ
ได้นะ เดี๋ยวเดียว
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปเลยทำเราไม่ช่วยอ่ะกูไม่ช่วยนอกจากเบรกให้นอกจากเบรกให้กูไม่ออกมาช่วยด้วยอ่ะ
อ่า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  กูที่ ที่กูช่วยเพราะกูฝึกไปด้วย <laughs> ว่ากูต้องใช้อะไร
ได้ได้ฝึกได้ อ่ะเมมละแกเมมละแกเมมละ
งั้นกูไม่กวนมัน
เบรกให้เอาไปผมมีโอกาสแล้วเด้อ
แล้วเมื่อกี้
อืม
ไอ้หนุ่มมัดเลย
โอเค เว้ยเว้ย อุ้ย โอ้โหโอ้โหเอาแล้ววะเอาแล้ววะ
อืมไปไหนน้องไปไหนน้อง
เอาแล้ววะเอาแล้ววะเอาแล้ววะเออ
เอาช่วยกูได้ครับเออสุดยอดครับกูตายแล้วครับ
อืมโง่คนแม่งก็ไม่มีสมองไอ้แล้วไม่มีเพื่อนช่วย
เอา
เหี้ย
อ่ะไอ้เหี้ยมีดีแค่เพื่อนเข้าใจไหม
ไปภูมิไป
ได้เลยได้เลยมึงต้องเหนื่อยมึงจิต้องเหนื่อยมึงเหนื่อยเดี๋ยวกูจัดการเอง
ได้
โอ้ยเหี้ยเอ้ยอีกแล้วโอ้ยโง่
เอาได้
โอ้ยเหี้ย
โง่ชิบหายนี่โง่
เฉย
ได้เลย
โอ้ เจ็ดเก
โง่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 เอาไงไงอ่ะวิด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 เอาเฮ้ย
กูฝึกกูฝึกกูฝึกอยู่กูฝึกอยู่
เอา
โอ้โห
อุ้ยทำไมมันก็ฝันด้านหน้าบางทีมันก็ฝันด้านหลังวะ เฮ้ย
เกนชิ
อ้าวโง่อืมทำไงคะเนี่ยเอาเชี่ยชิบหาย
อ่าตายคู่เลยเรา
อือไอ้
จังหวะนี้แหละ จังหวะนี้มึง
ควาย
อย่าลืมไปกดอินไว้กับฟิวแล้วถือว่ามานั่งดูไม่ได้เล่นด้วยเนี่ย
มึงก็มึงมีรหัสอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมารีบมารีบมารีบ มารีบมารีบมานะ
ฟิวมันใช้ใช้รหัสเดียวกับไอเอลใช่ไหม
ก็ก็ใช่น่าเดียวกัน
ต้องเอา โอ้ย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 
มันต้องใช้รหัสเลยเหรอแต่เดียวกันมันปะ
กดมั่วไอ้นี่ตัว
อินไว้มัน มันมันให้ไงวะไอ้กูดูกัน
เฮ้ยมันมาแล้วอ่ะย้อนเวลามัน
เออ
มาแล้วย้อนเวลามาแล้ว
ฟิวเข้าดู
โอ้
X
โอ
K O
้
โอ้โห